หุบเขาบามิยันสว่างไสวไปด้วยแสงตะเกียง ผู้คนมาจากทั่วอัฟกานิสถานเพื่อยลโฉมพระพุทธรูปที่กำลังจะฟื้นคืนชีพอีกครั้ง ตะวันลับขอบฟ้าแสงจากเครื่องโปรเจคเตอร์สาดไปยังช่องเขาที่ว่างเปล่า ก่อกำเนิดภาพโฮโลแกรม สาม ดี ของพระพุทธรูปแห่งบามิยัน บรรยากาศของงานครบรอบ ยี่สิบ ปีที่บามิยันถูกทำลายเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาจัดขึ้นอย่างน่าประทับใจ ชาวอัฟกันโดยเฉพาะคนที่อาศัยอยู่ในจังหวัดบามิยันเล่าว่าการได้เห็นภาพของพระพุทธรูปอีกครั้งคือความปลาบปลื้ม นี่คือส่วนหนึ่งของความพยายามบูรณะหุบเขาบามิยันที่องค์การยูเนสโกมอบสถานะมรดกโลกให้ ทีมงานระบุว่านับจากนี้ทุกๆเดือนมีนาคมพวกเขาจะฉายภาพของพระพุทธรูปไปยังช่องเขาเพื่อรำลึกถึงความสำคัญขององค์พระที่เคยดำรงอยู่มานานหลายศตวรรษ หุบเขาบามิยันตั้งอยู่บนเส้นทางสายไหมณปลายเทือกเขาฮินดูกุช โดดเด่นด้วยองค์พระแกะสลักสูง ห้าสิบห้า เมตรซึ่งสร้างขึ้นตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ หก บันทึกจากพระเสวียนจั้งหรือที่รู้จักกันในชื่อพระถังซัมจั๋งพระชาวจีนที่เดินทางไปศึกษาพุทธศาสนายังชมพูทวีปกล่าวว่า พระพุทธรูปแห่งบามิยันมีสีทองอร่ามรายล้อมด้วยพระภิกษุนับพันรูปที่กำลังนั่งสวดภาวนา ประจักษ์พยานของช่วงเวลาที่พุทธศาสนาเบ่งบานในเอเชียกลางก่อนที่ศาสนาอิสลามจะแผ่ขยายอิทธิพล อย่างไรก็ตามปัจจุบันไม่มีองค์พระขนาดใหญ่อีกแล้ว และนี่คือสิ่งที่ผู้คนรู้สึกเสียดายเป็นที่สุด ผู้ทำลายคือตาลีบัน ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึงปี สองพันหนึ่ง ภายใต้การปกครองของรัฐบาลตาลีบัน สังคมอัฟกานิสถานก้าวถอยหลังไปสู่แนวคิดอนุรักษ์นิยมแบบสุดขั้ว ผู้ชายห้ามโกนหนวด ผู้หญิงต้องคลุมบูรกา พระพุทธรูปบามิยันสององค์ที่ตั้งตระหง่านอยู่ในช่องเขาถูกระเบิดทิ้ง เนื่องจากตาลีบันมองว่าการเคารพบูชารูปปั้นเหล่านี้คือสิ่งนอกรีต รวมถึงพระพุทธรูปยังตั้งอยู่ในเขตของชนกลุ่มน้อยฮาซาร่าซึ่งเป็นชาวมุสลิมนิกายชีอะต่างจากตาลีบันที่เป็นซุนี กระบวนการทำลายพระพุทธรูปเกิดขึ้นช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันหนึ่ง และใช้เวลานานถึง ยี่สิบห้า วันเพราะลำพังแค่ปืนใหญ่ไม่สามารถพังทลายองค์พระที่แกะสลักจากภูเขาได้ ตาลีบันต้องเจาะองค์พระใส่ระเบิดเข้าไปยังจุดต่างๆก่อนจะกดชนวน ทั้งอย่างบันทึกภาพไว้ ซึ่งภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกปลุกให้ตาลีบันกลายมาเป็นจุดสนใจหลังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่มีใครสนใจสถานการณ์ในดินแดนแร้นแค้นอย่างอัฟกานิสถานมากนัก กูลามชาคีคือหนึ่งในชาวบ้านที่ช่วยตาลีบันทำลายองค์พระ เขาต้องทำเพราะหากปฏิเสธตาลีบันก็จะฆ่าเขา มันเป็นวันแดดจ้าฟ้าใสที่เขาจะไม่มีวันลืม
از طرف خانه حرکت آمدیم بازار، طرف بازار بریم. اینجا آمدیم که طالبان ما رو دور داد، برد طرف بدا. اونجا برد اکثر ما مواد کشید، اینجا مواد رو کشید، خلاص شد. خب البته تعداد یک چهل چهل و پنج نفر بدیم. باز از او باز ما بدر آمدیم، ما رو گفت بره. ما که آمدیم این طرف که یک دفعه انفجار شد. انفجار شد. اگه این از اینجا یک نیم ساعت دست ریزی تیر شد، نیم ساعت بعد خاک ازی دعوا پاشان شد. بعد از اون ما بالی سل می‌کنیم که یک چوکات مانده دیگه، چیز آثار هویت ازی یه تخریب شده، کلش یه چیز نمانده. باز در دل ما یه
นั่นคือความทรงจำอันเจ็บปวดของผู้คนในจังหวัดบามิยัน และเพียงไม่กี่เดือนหลังงานครบรอบ ยี่สิบ ปีที่องค์พระถูกทำลาย พวกเขาต้องอกสั่นขวัญแขวนอีกครั้ง เมื่อสัญญาณการกลับมาของตาลีบันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ อัฟกานิสถานเผชิญการต่อสู้ระหว่างกลุ่มตาลีบันและกองกำลังอัฟกันนับตั้งแต่กระบวนการถอนทหารต่างชาติเริ่มขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา และยิ่งเวลาผ่านไปตาลีบันก็ยิ่งรุกคืบยึดเมืองต่างๆเพิ่ม จนกระทั่งวันที่ สิบห้า สิงหาคม ในที่สุดตาลีบันก็บุกเข้ากรุงคาบู ยึดทำเนียบประธานาธิบดี การกลับมาผงาดของกลุ่มเคร่งศาสนาที่เคยทำลายบามิยันคือฝันร้าย และไม่นานหลังจากขึ้นปกครองประเทศ พวกเขาส่งสมาชิกติดอาวุธมาลาดตระเวนที่นี่ ผืนธง Islamic Emirate of Afghanistan โบกสะบัดอยู่หน้าช่องเขาที่ครั้งหนึ่งเคยถูกตาลีบันกดชนวนระเบิด นี่คือภาพที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามตาลีบันระบุว่าครั้งนี้พวกเขามาเพื่อปกป้องสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ไม่ใช่การทำลาย
ما برای همه اطمینان از میتیم و آماده هزی هستیم که از آثار تاریخی ولایت بامیان حفاظت بکنیم، چون این آثار مال یا ملکیت شخصی فردی نبوده، نیست. این, مل... این مال یا این حقی همه ملت افغانستان است. این یک ثمره و نتیجه همه افغانستانی ها هست. ما در این باره انشالله العزیز هر چی در وس و توان داریم.
เชกเช่นกับข้อกำหนดอื่นๆ เช่นการสนับสนุนการศึกษาของผู้หญิง ตาลีบันรุ่นใหม่ระบุว่าพวกเขาไม่เหมือนตาลีบันเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน พร้อมระบุว่าได้พูดคุยกับองค์การยูเนสโกแล้ว เพื่อเดินหน้าโครงการฟื้นฟูมรดกโลกต่อ หนึ่งในนั้นคือโครงการบูรณะองค์พระขนาดเล็กที่ถูกทำลายด้วยสารออร์กาโนซิลิโคน แต่ในมุมมองของนักโบราณคดีคำกล่าวของตาลีบันไม่ค่อยน่าเชื่อถือ แต่กระนั้นก็เป็นไปได้ ยากที่ตาลีบันจะทำลายบามิยันอีกครั้งเพราะขณะนี้พวกเขากำลังแสวงหาการยอมรับจากนานาชาติ ส่วนชาวบ้านปฏิเสธเสียงแข็งพวกเขาไม่เห็นด้วยหากยูเนสโกจะร่วมมือกับตาลีบันหรือให้เงินสนับสนุนในการปกป้องโบราณสถาน ในขณะที่ส่วนใหญ่ของคนที่นี่ยังคงอดอยาก
احساس می‌کنم با توجه به گذشته طالبان، هرگاه سازمان ملل و کشورهای دنیا طالبان را برای رسمیت بشناسه، این‌ها خوب نخواهد شد.
Je pense qu'on n'est pas obligé de les croire ou pas, euh, on, on jugera sur les actions. Euh, pour l'instant, le patrimoine euh, est matériel est largement protégé, en tout cas c'est ce qu'il en ressort. Euh, donc on attend de voir un petit peu l'évolution des choses et leur capacité aussi à contrôler euh, des destructions, on va dire, inopinées euh, de, de personnes, de groupes tierces.
ก่อนหน้านี้ยูเนสโกออกมาเรียกร้องการปกป้องโบราณสถานและโบราณวัตถุในอัฟกานิสถาน เพราะในช่วงแรกที่ตาลีบันยึดประเทศมีโบราณวัตถุจำนวนหนึ่งถูกขโมยไปขายในตลาดมืด ตาลีบันออกมายอมรับว่าเกิดขึ้นจริงและพวกเขาจะลงโทษผู้กระทำผิดและเน้นย้ำว่าการปกป้องสมบัติของชาติคือภาระหน้าที่หนึ่งของรัฐบาล วันนี้สมาชิกตาลีบันยังคงผลัดเปลี่ยนการเฝ้ายามหน้าช่องเขาที่พวกเขาเคยทำลาย ท่าทีเปลี่ยนแปลงแต่ลึกลงไปข้างในพวกเขายังเป็นตาลีบันกลุ่มเดิมที่ทำลายบามิยันหรือไม่เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ และขณะนี้โลกกำลังจับตาดูการกระทำของตาลีบันโฉมใหม่ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม Channel เล่าเรื่องรอบโลกกับดิฉันกรุณา บัวคำศรีฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราต่อไปนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสำหรับคลิปใหม่ๆที่เราจะนำมาลงค่ะ